คันนี้ตอบโจทย์ สีดำเหมือนกัน สองจุดห้า วี Midnight Shine นะครับ สเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กสีพิเศษ แล้วก็ภายในภาพสวย รถมือเดียวนะ มีสเกิร์ตรอบคัน การันตีไม่มีชนนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอะไรพวกนี้ไม่มีนะ สวยแบบนี้เลย นี่หน้ายักษ์ ปี สิบเอ็ด ตัวรุ่น TRD ปี สิบเอ็ด ขับ สี่ รถมือเดียวราคาถูกมาก ไฟหน้าเดิมกระจังหน้าเดิม ชุดแต่งรอบคันเนี่ย TRD หมดเลย ล้อแม็กลายเดิม TRD ติดรถมาแบบนี้เลย ภายในเบาะเดิม สเกิร์ตรอบคัน กระจกทุกบานเนี่ยคือ part เดิมหมดเลยนะครับ สวยๆ สีขาว หน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกล้อแม็กขอบ สิบแปดพวงมาลัย multifunction จอ touch screen จอกลางขนาด สิบ นิ้ว นี่มีมาให้ ส่วนใหญ่คนเขาหาตัวเนี้ยพากันดูมีมากมายหลากหลายคัน สนใจคันไหนชอบคันไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี เพชรยนต์นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ มาอัปเดตสต็อกรถ เจ็ด ที่นั่งกันหน่อยนะประจำเดือนเมษายนนะครับ ว่าตอนนี้นะครับที่ร้านเรามีรถรุ่นไหนแบรนด์ไหนอยู่บ้าง และแต่ละคันนั้นน่าใช้ยังไงนะครับ ติดตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ส่วนเบอร์ติดต่อนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ด้านล่างนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์สามเบอร์นะหรือจะเป็นทาง ไอ จี Instagram Facebook นะครับ ติดตามได้หมดเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้รถที่ร้านพวกรถเจ็ดที่นั่งรถ PPV เนี่ยมีรุ่นไหนอยู่บ้างนะครับอ่ะอะไรนะฮะฝากไปแล้วฮะฝากไปแล้ว <laughs> เอาตรงนี้เลยอ่ะมาคันแรกนะหน้าแชมป์มีจอดอยู่ตรงนี้อยู่สามคันนะครับ อย่างคันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบเอ็ด เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้ราคา ห้าเก้าเก้า ทะเบียน หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง ปลายปลาย หมื่นสอง นะครับสำหรับคันนี้นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ สภาพเดิมนะ เป็นรถสเปคเดิมนะ เดิมหมด ล้อ ล้อแม็กเดิม ติดรถนะครับ คันนี้ภายในเป็น เป็นสี สีเบจนะ ตัวรุ่นนี้นะครับ เป็นตัวขับสี่นะครับ นี่มีเกียร์ เกียร์โฟร์นะฮะ อ่า คันนี้เป็นตัวรุ่นขับสี่นะ ราคาตีมกลมไปหกแสนนะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง นะครับ ใครที่แบบว่าชื่นชอบการขับรถสไตล์ โฟร์ wheel นะ คันนี้ตอบโจทย์นะครับผม อ่ะ คันต่อมา สีดำเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้จะมาพร้อมชุดแต่ง เพราะว่าคันนี้เป็นตัวรุ่น Midnight Shine นะฮะ ราคาเท่ากันครับ แต่คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ สองจุดห้า วี Midnight Shine นะครับ คันนี้เลขไมล์แสนหนึ่งนะครับ ความพิเศษสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ ราคาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูด ดูความพิเศษของเขาก่อนนะครับ สเกิร์ตรอบคัน นะ มีสเกิร์ตรอบคันล้อแม็ก สีพิเศษเฉพาะรุ่น นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้เลยนะจะแตกต่างกับตัวรุ่นเมื่อสักครู่นะแล้วก็ภายในคันนี้จะเป็นสีดำนะอ่านี่คันนี้เป็นตัวขับสองนะได้ภายในดำล้อแม็กดำนะครับอันนี้จะแตกต่างจากตัวรุ่นปกติเพราะว่าคันนี้เป็นตัวรุ่น Midnight Shine นั่นเอง นะครับคันนี้ตอนป้ายแดงก็มีไม่กี่ร้อยคันนะ นี่คันนี้สวยเลยสภาพสวยรถมือเดียวนะไมล์แสนหนึ่งราคาห้าเก้าเก้า นะครับนี่ มีสเกิร์ตรอบคัน การันตีไม่มีชนนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอะไรพวกนี้ไม่มีนะภายในสวยแบบนี้เลย นะนะสวยสวยจริงนะคันนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะสำหรับคันนี้นะผ่อนก็ อยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่งอ่ะหมื่นหนึ่งหมื่นสองใกล้เคียงคันเมื่อสักครู่หรือใครที่ชื่นชอบสีบรอนซ์เราก็มีนะนี่นี่คันนี้เป็นสีบรอนซ์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันนะครับสำหรับตัวรุ่นหน้าแชมป์คันนี้ก็รถปี สิบสาม สามจุดศูนย์ วี นะครับคันนี้ราคาก็ย่อมเยาลงมาหน่อยนะเหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ไม่แสนปลาย แสนเก้านะครับทะเบียนหนึ่งสามสามหก คันนี้ก็รถสวยนะคันนี้ก็น่าใช้นะครับค่างวดคันนี้อยู่ประมาณหมื่นหมื่นบาทหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นตีไปกลมๆหนึ่งหมื่นนะการันตีรถไม่มีชนนะครับปรับสภาพรถให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ภายในสะอาดสะอ้านได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับนี่เบาะหนังปรับไฟฟ้านะเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction จอ touch screen พร้อมกล้องมองหลัง นะสวยๆ นะครับน่าใช้น่าใช้นะครับนี่ให้ดูภายในเลย นะใครที่แบบว่ากำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานในราคาที่ไม่แรงนะ พวกหน้าแชมป์เนี่ยตอบโจทย์นะเพราะราคาอยู่ประมาณ ห้าแสน ห้าแสน กว่าแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะน่าใช้นะทั้งสามคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้นะครับรีบติดต่อเข้ามาอ่ะทีนี้ มาดู ตัวโฉม All New กันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะ รถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับดีเซล นะครับปี หนึ่งเจ็ด แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สิบเจ็ด คันนี้นะคันนี้ค่างวดอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน เอ้ยแปดแสน แปดแสนอ่ะอยู่ประมาณนั้นประมาณหมื่นหมื่นหก นี่ นะครับขอรายได้นะครับ สามหมื่น บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะครับคันนี้ได้อะไรบ้างได้รถการันตีโครงสร้างไม่มีชนรถมือเดียว นะ สีขาวสวยๆ นี่ทะเบียนหกหกห้าสามนะคันนี้แล้วก็ลองมาดูภายในกันหน่อย นะลองมาดูภายในกันนิดนึง ภายในคันนี้เป็นโทนสีน้ำตาลนะครับคันนี้เป็นโทนสีน้ำตาล อ่านะสวยๆนี่คือเราปรับสภาพให้แล้วนะเรียบร้อยเลยพร้อมใช้งานนะครับเนียนกิฟสีเสือเนี่ยโหเนียนมือมากนะครับ ภายในเนี่ยหนังเหนิงไม่มีถลอกไม่มีฉีกขาดเลยยิ่งเบาะนะสภาพสวย นะนี่ทั้งหน้าทั้งหลัง นะรีบติดต่อเข้ามานะคันนี้ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะรถปีหนึ่งเจ็ดนะสีขาว นะครับส่วนคันนี้นี่นี่สีบรอนซ์เงิน นะ คันนี้สีบรอนซ์เงิน คันนี้เป็นรถปี สิบแปด นะครับ สองจุดสี่ วี ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ไมล์แค่ สี่หมื่น เองอะนะ คันนี้ไมล์น้อย นะ ไมล์ สี่หมื่น นะ ความคุ้มค่าคันนี้อยู่ที่ปีนะครับ ปีแล้วก็เลขไมล์ที่แค่ สี่หมื่น โลเองนะครับ สี่หมื่น จริงๆ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณสัก หมื่นหกพัน ปลายๆ หมื่นเจ็ดพัน นะ ด้วยเรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นนะ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ นี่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 หรือถ้าลูกค้าเครดิตดีจ๋าเลยนะ เอาไปเลย สามจุดเก้าเก้า เจ็ดปีแปดสี่งวด ฟังไม่ผิดนะครับ สามจุดเก้าเก้า โทรทักเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ผมบอกเลยว่าค่างวดถูกแน่นอนนะนี่สวยๆนะคันนี้เป็นตัวรุ่นขับสองนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะ ป้ายทะเบียนเห็นแล้วหิวเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะ อยากกินพิซซ่าเลยนะ ตอนนี้เบอร์นี้ยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่มีอยู่ไหมมีอยู่ใช่ไหมอ่านี่เบาะด้านหลังนะครับ พับได้แขวนได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยนะนี่ อันนี้ผมทำวิธีให้ดูนะ วิธีแขวนเบาะนะครับนี่นี่ตามนี้ตามนี้ประมาณนี้ อ่านะโอเคนะครับนี่น่าใช้ใครที่หารถเจ็ดที่นั่งนะใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ อยากจะได้รถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับ บอกเลยตอบโจทย์แน่นอนมาที่เพชรยนต์นะครับจบนะครับ มีไฟแนนซ์รองรับสิบ สิบสถาบันการเงินนะครับ รับรองมาที่ไงก็ได้รถไปใช้นะอ่ะดูคันข้างๆกันหน่อย อย่าง Mitsubishi Pajero Sport นะครับคันนี้ สองจุดสี่ จี ที Premium นะคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ เลย คันนี้บอกเลยออปชั่นเต็ม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ถ้าเราหารถที่งบอยู่ในประมาณ หนึ่งล้านบาทนะครับ คันนี้ตอบโจทย์เลยคันนี้ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ถึงล้านนะครับ ได้อะไรบ้างคันนี้นะครับ ได้รถปีใหม่นะครับ ปี ยี่สิบ ที่ไมล์น้อยนะคันนี้ไมล์จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ แล้วก็ได้แค่ภายนอกนี่ก็เห็นแล้วนะว่าได้อะไรบ้าง ไฟโปรเจคเตอร์ เซ็นเซอร์ เตือนกันชนด้านหน้านี่ หก จุดเลยนะ อ่า นี่ มีระบบฉีดฉีดน้ำด้วยนะครับ อันนี้แค่ด้านหน้านะ แค่ด้านหน้า แล้วก็นี้ได้เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดด้วยนะครับ ถือ ถือ ถือว่าเร็วอยู่นะ แปด สปีดนะ ได้หลังคาเป็น two-tone นะครับ หลังคา two-tone ล้อแม็กนะครับ สีดำเงา เราแหลกหลังคาเนี่ยให้ดูเลยรอบคันให้ดูภายนอกก่อน อย่าเพิ่งไปดูภายในดูแค่ภายนอกนะครับ รถเดิมไม่มีชนแน่นอนนะครับเนี่ยไฟทงไฟท้ายสภาพเดิมนะครับ เซ็นเซอร์ท้าย หก จุดเหมือนกันนะนี่ประตูท้ายไฟฟ้า อ่ามีกล้องมองหลังด้วยนะคันนี้จริงๆแล้วมีกล้องรอบคันนะนี่นี่นี่ นี่อันนี้นะครับอ่าสวยๆนะครับ อันนี้เบาะพับไว้หรือจะตั้งแบบนี้ก็ได้นี่คือปรับไว้ให้ดูแล้วนะครับ ว่าการทำงานของตัวเบาะนะ ปรับองศาเบาะได้หลากหลายนะครับ เพราะว่าเป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะครับนี่ถาดด้านท้าย มีถาดท้ายให้ด้วย มีถาดท้ายแล้วก็มีถาดท้ายนะถาดท้ายซ้อนถาดท้าย นะครับ ก็คือให้เต็มเลยอ่ะลองดูภายในหน่อยนี่เดี๋ยวขออนุญาตปิดปิดท้ายนิดนึง อ่า อ่าลองมาดูด้านด้านในด้านในนะครับ เดี๋ยวช่างภาพเปิดอึ๊บอ่านี่ อืม นี่นะครับ เบาะหนังสีดำใหญ่หนานุ่มมากนะครับ สภาพสวยมีจอกลางให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ นะครับ คุ้มนะผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้ม นะครับ ได้เกียร์ตั้งแปด speed แน่คันนี้ นะเนี่ยพวงมาลัย multifunction นะครับ ดูดูดูจอมาตรวัดเขาเบลเลอร์เลย ขนาดเจ็ดนิ้วเนี่ย นะครับเนี่ยไมล์เจ็ดหมื่นเห็นไหมเนี่ยไมล์เจ็ดหมื่น นะครับอ่านะมี paddle shift พวงมาลัย multifunction จอตรงกลางนี้ ไม่ใช่มีแค่จอเดียว มีจอกลางตรงนี้อีก นะครับ มีมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ นี่มีเบรกมือไฟฟ้ามี auto brake hold นะครับ เกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับ กระจกตัดแสงออโต้เบาะปรับไฟฟ้าอ่ะบอกเลยว่าคันนี้คุ้มนะครับ ในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้คุ้มสุดๆนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero นะครับ หรือจะเป็น Mu X เราก็มีนะนี่คันนี้ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวรุ่น หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน อ่ะ ประมาณ หมื่นสองพัน คันนี้ก็สวยสีเทาดำ นะ ไมล์คันนี้อยู่ที่แสนโลครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่แสนโลนะคันนี้ นี่จำทะเบียนไว้นะ คันนี้ หกสี่ห้าเจ็ด นะ จริงๆมีอยู่ สองสาม คันนะสีนี้ มีทั้งปี สิบหก ปี สิบเก้า ปี สิบเจ็ด นะ เดี๋ยวพาไปดูมีคันนึงจอดอยู่ตรงมุมนู้นนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ หรือจะนัดเข้ามาดูรถกันก็ได้นะอ่ะไปเดี๋ยวพาเลาะด้านหลัง ด้านหลังมีรถจอดอีกนะครับ นะ วันนี้จะพามาอัปเดตสต็อกนะ ช่วงสงกรานต์นะ เป็นเดือน เป็นเดือนครอบครัวนะครับ ก็ต้องดูรถครอบครัวนะ อย่างคันนี้นี่ก็สวย นี่นี่นี่ คันนี้ปี สิบเก้า ไมล์แสนโลนะ สองจุดแปด วี เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะ นี่สีดำเงามากดู เงาจริงๆนะ สีเดิม นะครับ โครงสร้างเดิมการันตีแบบว่าไม่มีการชนหนักเลยนะ นี่คันนี้ตัว Fortuner จะได้ไฟหน้าแบบ Bi-Beam แอล อี ดี นะฮะ ถ้าถ้ามองคันนี้ ถ้านึกไม่ออกว่าคุ้มค่าไง ลองเปรียบเทียบกับ Pajero คันเมื่อสักครู่ ในราคาที่ต่างกันอยู่หมื่นเดียว นี่ ลองดูคันนี้ นะครับ คันนี้เป็นตัวตึงในตลาดเลยนะ โอ้ ภายใน นี่ให้ช่างภาพดูภายในดีกว่า นี่ เบาะสีเปลือกไข่ นะครับหรือสีครีมชามัวนั่นเองเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ เป็นตัว สองจุดแปด นะครับคันนี้ สองจุดแปด ขับสี่ด้วย นะครับเก้าแปดเก้า นะครับสภาพสวยมาก นะนี่ สวยสวยจริงๆนะครับทุกอย่างนี่คือ part เดิม ออกมาจากโรงงานเลย นะใครที่หาแบบอ่า Fortuner ขับสี่ตัวท็อปสีดำนะครับนี่ ตอบโจทย์แน่นอนรีบติดต่อรีบทักเข้ามาให้เลยเบอร์ด้านล่างนะคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณสักหมื่นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดอ่ะไป เก้าแสนแปดอ่ะประมาณหมื่นแปดนะครับขอรายได้เอ่อสี่หมื่น นะขอตีกลมๆไปก่อนรายได้สี่หมื่นนะครับซื้อคนเดียวจบนะเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ โอ้อะไรบินเข้าปากนะ เอกสารไม่ยุ่งยาก ออกรถได้ทุกอาชีพเกษตรกรออกรถได้นะครับพนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจนี่ออกรถได้อยู่แล้วนะฮะค้าขายก็ออกรถได้นะครับวิ่งแก๊ปก็ออกได้นะครับ นะ คนที่ทำอาชีพกับวิ่งร่วมหรืออาชีพอิสระที่มีห้าสิบทวิ นะครับก็ออกรถได้เช่นกันนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะออกรถได้หมดทุกอาชีพจริงๆอ่ะมาดูกันต่ออ่ะอันนี้ย้อนมาดูตัวหน้าแชมป์หน่อยรู้สึกว่าจะจอดนี้อยู่อีกคันหนึ่ง คันนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี ปี สิบสี่ ไมล์แสนสี่ คันนี้หกแปดห้า หกแสนแปดหมื่นห้าพันบาทก็ผ่อนอยู่ประมาณอ่ะหมื่นสอง หมื่นสามอ่ะอยู่ประมาณนี้ นะสำหรับคันนี้คันนี้เป็นเศษทรงเศรษฐีดูไบจะชอบ ล้อทองมาเลย นี่นะ คันนี้ยังรอเจ้าของอยู่ นะครับเจ้าของน่าจะยังไม่กลับมาจากดูไบ นะ นะจริงๆคนคันเนี้ยคนสนใจเยอะมากเอาจริงๆนะต้องบอกเลยนะบางทีลูกค้าเพชรยนต์ที่ติดตามเพชรยนต์จะบอกไอ้คันนี้อยู่นานก็อยู่นานจริงๆนะแต่ว่า มีคนพยายามจะเอาน้องกลับบ้านไปหลายไปหลายรอบแล้วแต่เอากลับไม่ได้ นะไม่ใช่ไม่มีคนสนใจนะคันนี้บอกมีคนสนใจเยอะมาก นะรอรอลูกค้าตัวจริงนะครับอ่ะหรือจะมาคันนี้นะครับปีหนึ่งแปดเหลืออยู่คันเดียวในร้านที่เป็นตัว สองจุดสี่ ขับสองเป็นรถหมดสัญญา นี่คันนี้เลย ราคาถูก แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เป็นตัวรุ่นขับสองนะ สองจุดสี่ วี ขับสอง เจ็ดทะเบียนเจ็ดหกสี่หนึ่งคันนี้ยังไม่มีเจ้าของครับติดต่อเข้ามาได้เลย นะสำหรับคันนี้ผ่านมาตรฐานการตรวจรถมาแล้วนะนี่ตรงหน้ากระจก จะมีตัวสแกน คิว อาร์ code อยู่นะครับ อ่านั่นหมายความว่ารถคันนี้นะครับผ่านการตรวจสอบมาตรฐาน รถยนต์มือสองมาแล้วว่าโครงสร้าง ผ่านมาตรฐานนะแล้วก็พวกเอ่อ ระบบต่างๆภายในห้องเครื่องเอ้ยภายในภายในรถทั้งหมดเนี่ยผ่านการรับรองนะครับไม่มีไม่มีย้อมแมวแน่นอนต้องบอกเลยไม่มีย้อมแมว นะ เอช วัน ก็มีนะ อ่ะ เอ็ม พี วี อย่าง เอช วัน ก็มี อ่าฝากฝากไว้หน่อย เอช วัน เอช วัน นะครับอ่าทีนี้ นี่ หน้าแชมป์อ่ะหน้ายักษ์ ปี สิบเอ็ด ตัวรุ่น TRD ปี สิบเอ็ด ขับ สี่ รถมือเดียวราคาถูกมากคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งนะครับได้อะไรบ้างได้ความเป็นมือเดียวมานะรถคันนี้แล้วก็ได้ความที่เป็นไมล์แท้นะไมล์สองแสนก็จริงแต่ว่าไมล์แท้นะครับตัวหน้ายักษ์ไฟหน้าเดิมกระจังหน้าเดิมชุดแต่งรอบคันเนี่ย TRD หมดเลยนะครับล้อแม็กลายเดิม TRD ติดรถมาแบบนี้เลยนะครับเท่านั้นไม่พอภายในก็ยังเป็น TRD เบาะเดิมเบาะเดิมเลยนะอ่าเนี่ยสภาพสวยๆตามนี้เลยนะอ่าใครที่หาหน้ายักษ์โฉม TRD นะผมว่าคันนี้แหละนะจบที่คันนี้แหละสวยนะสวยจริงสวยจริงนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะแล้วก็กระจกทุกบานเนี่ยคือ part เดิมหมดเลยนะคันนี้นะครับสวยๆสีขาวสีขาวนะอ่ะมาดูกันต่อมีตรงนี้อยู่อีกมีอีกสองคันเป็น MU-X อ่ะนี่ที่ผมบอกคันนี้ปีรู้สึกว่าจะปีหนึ่งเจ็ดปีหนึ่งเจ็ดอ่าใช่ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี เหมือนกับคันนั้นแหละนะครับคันนั้นปีหนึ่งหกนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกแม็กสเปคเดิมโรงงานนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูฝั่งคนขับนี่นี่สภาพสวยนะล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับการันตีเลยว่ารถรถไม่มีการชนหนักนะสวยจริงน่าใช้นะครับนี่อันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสักหมื่นสามหมื่นสี่อ่ะอยู่ประมาณนี้ด้วย rate ดอกเบี้ยพิเศษนะครับพวงมาลัย multifunction จอ touch screen นะแล้วตัวรุ่นนี้นะครับมีจอกลางด้วยเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวมากๆนะลูกเด็กเล็กแดงนะเวลานั่งรถนี่มีจอกลางตรงนี้จอกลางขนาดสิบนิ้วนี่มีมาให้นะครับสะดวกสบายนะนี่โอเคนะครับช่างภาพต้องใช้ความพยายามพยายามสูงมากนะมีดีๆก็ไม่เดินมาเดินเอาดูด้านท้ายกันหน่อยนี่ท้ายเดิมนะแล้วก็คันนี้เป็นตัวรุ่นนี้ด้วยนี่นี่นี่ฉลองครบรอบหกสิบปีอีซูซุประเทศไทยนี่นี่นี่ส่วนใหญ่คนเขาหาตัวเนี้ยเขาเขาอยากได้ไอ้ตรงนี้แหละเนี่ยตรงเนี้ยนี่นี่นี่ตรงเนี้ยเขียนเขียนว่าอะไรปะเขียนว่าอีซูซุนี่นี่ผมเรียนมาผมเรียนมาผมเรียนมา เอาไม่รู้เราไปหาความหมายเอานะอ่ะแล้วก็อีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวมีสีบอลเผื่อใครไม่ชอบโทนโทนเข้มก็มีสีบอลหรือจะเป็นคันนี้นี่คันนี้ก็น่าใช้นะฮะแค่สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะ เอส ยู วี นะคันนี้ Honda ซี อาร์ วี รถมือเดียวใช้งานในกรุงเทพประวัติศูนย์เล่มมีเดี๋ยวจะหาว่าคุยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคันนี้โอ้ยินดี present เลยนะรถมือเดียว ไอตัว book คู่มือ สมุดรับประกันเนี่ยยังมีอยู่เลยเนี่ยเนี่ยคู่มือการใช้รถเลยพวกเนี้ยมีหมดเลยเนี่ย รถมือเดียวนะสามเก้าเก้า นะครับ เป็นรถคุณผู้ชายใช้นะฮะรับรองรถมีการดูแลรักษาอย่างดีแน่นอนนี่ นะ นี่มีให้ดูนะสมุดรับประกันน่ะเห็นไหมเห็นไหม นี่ อ่านะครับน่าใช้นะคันนี้ผ่อนเบาๆนะคันนี้ไม่แรงนะก็ประมาณ เจ็ดพันปลายแปดพันนิดๆอ่ะ นะเป็นรถ เอส ยู วี นะแต่เรารีวิว PPV นะแต่เห็นเดินผ่านมาก็ขอนิดนึงคันคันปากอย่าพูด นะอันนี้ อันนี้ปีสิบเจ็ด เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสามนะครับเป็นตัว สามจุดศูนย์ Navi เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคันนี้มีคันเดียวนะที่เป็นเครื่อง สามพัน ดีเซล ครับคันนี้ค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ นะขออะไรได้ก็อาตีกลมๆไป สามหมื่น แล้วกัน สามหมื่น บวกลบนะซื้อคนเดียวจบเอกสารไม่ยุ่งยากออกรถได้ทุกอาชีพนะครับนี่คันนี้ทะเบียนห้าสามหกห้ายังไม่ติดจองนะ รีบติดต่อเข้ามานะครับก็วันนี้นะครับก็ผมก็พาอัปเดตนะในส่วนของตัวรถรถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งนะครับ พากันดูมีมากมายหลากหลายคันนะครับสนใจคันไหนชอบคันไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเบอร์ติดต่อนะด้านล่างแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะนอกเหนือจากเบอร์โทรของเรานะ อ่า YouTube นะที่รีวิวอยู่ตอนนี้นะ YouTube เพชรยนต์นะครับ Facebook ไอ จี TikTok Instagram มีหมดทุกช่องทางยกเว้นช่องทางธรรมชาติยังไม่ได้ทำนะฮะ <laughs> นะมีหมดมีหมดนะครับติดต่อสอบถามได้เลยแล้วก็เพชรยนต์เนี่ยเราเปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยหกไม่ใช่หกโมงเก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นนะครับนัดเข้ามาดูลงดูรถได้เลยมีรถเกรด เอ ให้เลือกมากมายหลายร้อยคันสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนเดียวเดิมก็ขอตัวลาไปก่อนส่วนคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนนั้นห้ามพลาดวันนี้ขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ